นี่ครับ โอ้ ได้หลายอยู่เด้ผมว่า <laughs> สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาพ้อกับผม ดีคนวังคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็คือ สิพามารีวิว อาหารคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็คือผมได้มีโอกาสไปซื้อ ลาบงัวกับต้มแซ่บนะครับ อยู่ร้าน ใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละครับอยู่ บ้านช้างนะครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับพี่น้องว่า มันสิคุ้มค่าบ่กับ ราคาที่ซื้อไปนะครับ มาเบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมก็ได้ลาบงัวกับต้มแซ่บมานะครับลาบงัวกับถุง ละ60 บาทนะครับ ต้มแซ่บก็60 บาท เนี่ย ลาบงัวต้มแซ่บ แล้วก็ ข้าวเหนียวครับมันฮ้อน20 บาทนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเลยครับพี่น้องว่ามันสิ คุ้มค่าแล้วก็แซ่บส่ำใดนะครับ ผมก็เคยกินแล้วล่ะร้านนี้แต่ว่า ผมอยากมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ เพื่อมีโอกาสก็พากันได้ไปซื้อมากินเนาะครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ นี่เลยครับผม นี่ครับ ลาบวัว60 บาท นี่เลย ได้หลายบ่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ ได้หลายอยู่ที่ผมว่า <laughs> แล้วก็ ต้มแซ่บครับ60 บาทด้วยกันครับ ผมแกะเลย มันห่อนเลยครับ โอ้ นี่ครับผม สุดยอด ห่อนหลายพี่น้องห่อนหลายมือนี่ แล้วก็ได้ผักมาพร้อมครับมันก็แถมผักมาให้น้ำ โอ้ จะเป็นได้หลายผักอะไรพี่น้องโอ้ย เอาไปใส่เนอกบัดนี้เอาไว้นี่ละ <laughs> ก็มีโหระพากับกะหล่ำครับ แล้วก็มะเขือนิดหน่อย ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องบึ้มๆอยู่ นี่ครับแล้วก็ข้าวเหนียว20 บาทครับ รวมวันนี้ก็140 บาทนะครับลาบ60 บาทแล้วก็ ต้มแซ่บอีก60 บาทนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียว20 บาทรวมกันก็เป็น140 บาทนะครับก็ร้านก็อยู่ ข้างถนน หลักเลยนะครับกับถนนเส้นบ้านดุง หนองเม็กนะครับก็จะอยู่บ้านช้าง ชื่อร้านว่าครัวสวรสนะครับก็คือสิมีอาหารทุกอย่างอยู่หั่นนะครับสามารถสั่งได้มีอาหารตามสั่งพร้อมนะครับบ่ได้มีเฉพาะ ก้อยขมต้มแซ่บนะครับอาหารตามสั่งก็มีพวกกะเพรา พวกข้าวผัดพวกหยังมีเบิดนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็ลองไปชิมเบิ่งได้ครับพี่น้องลองไปจอดแวะซื้อกินเบิ่งได้เนาะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งรีวิวอยู่ร้านเลยครับมาสำหรับมื้อนี้ก็กินก่อนครับพี่น้องหิวข้าวแล้ว จวดเลยครับ ช่วงโควิดก็บ่อยากไปนั่งกินอยู่ร้านเนาะครับพี่น้อง เบิ่งที่เลยพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันนะครับผม ได้หลายพี่น้องได้หลายอีหลี เนื้อกับแพงนะครับที่เฮาฮู้จักกันนั่นแหละ บัดนี้มาขาย60 บาทผมก็เลยมานั่งคิดดูว่า เอ้ยเพิ่นได้กำไรบ่วะอาจจะได้อยู่แต่ว่าได้หน่อยนะครับพี่น้อง เราเป็นเฮ็ดแซ่บอีหลีครับ อาหารสิงโตเพิ่นว่า <laughs> ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตน ก็บ่เว้าหลายนะครับคลิปนี้กินอย่างเดียว ร้านก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเป็นร้านบ้านๆเฮานี่แหละครับแต่ว่าก็มีแต่ ยายขายผู้เดียวนะครับ แต่ผมก็ไปสังเกตเบิ่งเพิ่นก็ขายดีอยู่เด้ครับ ต้มแซ่บนี่ก็แซ่บอีหลีครับพี่น้อง กินบ่เบิดเลยผู้เดียว แต่ละคำครับโอ้ยเบิ่งนะ เป่งๆ ฟ้ากับห้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ <laughs> ครับพี่น้องกะ โอ้บ่ไหวแล้วครับ <laughs> กะเหลือนี่ก็เอาไว้แต่อุ่นกินอีกได้เนาะครับเดี๋ยว กะสุดท้ายก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องดีคนวังคือเก่าแล้วครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง จวด